ศิลปะแห่งการโน้มน้าวใจคน สวัสดีครับทุกคน ก่อนอื่นผมอยากถามคำถามง่ายๆสักข้อหนึ่ง เคยไหมครับ ที่คุณพยายามพูดกับใครสักคน อยากให้เขาทำตาม แต่สุดท้ายเขากลับไม่ฟัง ไม่สนใจ หรือแม้แต่ปฏิเสธตรงๆ แต่ในบางครั้ง คนอีกคนพูดแค่ไม่กี่คำ เรื่องเดียวกัน กลับทำให้คนฟังยอมทำโดยไม่ลังเล คำถามคือ ทำไมมันถึงต่างกันขนาดนั้น คำตอบก็คือ เพราะเขารู้จักศิลปะแห่งการโน้มน้าวใจ การโน้มน้าวใจไม่ได้อยู่แค่บนเวทีการขาย หรือในโฆษณาเท่านั้น แต่ใช้ได้ทุกที่ในชีวิตจริงครับ เวลาเราพูดกับเพื่อน เวลาเจรจากับลูกค้า เวลาอยู่กับแฟน หรือแม้แต่กับครอบครัว การโน้มน้าวใจไม่ได้หมายถึงการหลอก หรือการบังคับ แต่มันคือการชักจูงใจให้คนฟังอยากทำด้วยความรู้สึกของเขาเอง วันนี้ผมจะพาไปดูว่า หนึ่ง หลักการโน้มน้าวใจคืออะไร สอง จะนำมาใช้ในชีวิตจริงอย่างไร และ สาม ผมจะเล่าเรื่องตัวอย่างจากชีวิตจริง ที่เชื่อมโยงทั้งการทำงานและความสัมพันธ์ นักจิตวิทยาชื่อดัง โรเบิร์ต เซียลินี ได้ทำการศึกษาหลายสิบปี และค้นพบว่า การโน้มน้าวใจมีหลักการสำคัญ หก ข้อ แต่วันนี้ผมจะเล่า สี่ ข้อหลักๆ ที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ได้เลย หนึ่ง ความน่าเชื่อถือ หรือ authority มนุษย์เรามักจะเชื่อคนที่เรามองว่ารู้จริง หรือมีอำนาจ อย่างเช่น เวลาเราป่วย หมอบอกให้กินยา เรากินทันที แต่ถ้าเพื่อนบอกให้ลองสมุนไพร เรามักจะลังเล ในชีวิตคู่ก็เหมือนกันครับ ถ้าเราเป็นคนที่คู่รักมองว่ามีเหตุผลและไว้ใจได้ เขาก็จะเชื่อฟังเหตุผลของเรามากขึ้น เช่น ถ้าเราบอกว่า เธอควรพักผ่อน เพราะนอนดึกเกินไปเดี๋ยวสุขภาพเสีย คู่รักมีโอกาสฟังเรามากกว่า ถ้าเราแค่พูดว่า เลิกเล่นมือถือสักทีสิ สอง ความชอบ หรือ liking เรามักจะเชื่อฟังคนที่เราชอบ คนที่ทำให้เรารู้สึกดี ลองนึกภาพดูครับ เวลาเราเพิ่งตกหลุมรัก ใครพูดอะไรก็ดูดีไปหมด นั่นคือพลังของความชอบ วิธีสร้างความชอบง่ายๆ คือ ฟังอย่างตั้งใจ ให้คำชมที่จริงใจ ทำให้คนรู้สึกว่าเขามีคุณค่า เช่นในที่ทำงาน ถ้าเราชมเพื่อนร่วมงานก่อน แล้วค่อยขอให้เขาช่วย เรามักจะได้ผลดีกว่าการสั่งตรงๆ สาม การตอบแทน หรือ reciprocity เวลามีคนทำอะไรดีๆ ให้เรา เรามักจะรู้สึกอยากตอบแทน เช่น เพื่อนซื้อกาแฟให้เรา วันรุ่งขึ้น เรามักอยากซื้อคืน หรือในคู่รัก เวลาฝ่ายหนึ่งแสดงความใส่ใจเล็กๆ น้อยๆ อีกฝ่ายก็มักอยากตอบแทนเช่นกัน ผมยกตัวอย่างจากคู่รักเลยนะครับ ถ้าแฟนเราเหนื่อยกลับมาบ้าน แล้วเราทำให้เขาสักแก้วน้ำเย็น โดยไม่ต้องรอให้เขาขอ วันต่อมา เขาอาจช่วยเราเรื่องเล็กๆ น้อยๆ โดยที่ไม่ต้องพูดเลย สี่. เสียงส่วนใหญ่ หรือ social proof มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคมครับ เรามักทำตามสิ่งที่คนอื่นทำ ตัวอย่างง่ายๆ ร้านอาหารที่คนต่อคิวยาว เราก็มักจะคิดว่าอร่อย ทั้งที่ยังไม่เคยชิมเลย ในความสัมพันธ์ก็มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆ รอบๆ ตัวเราพูดชมแฟนเราว่าเป็นคนน่ารัก ดูแลดี เราก็ยิ่งเห็นคุณค่าและรู้สึกภูมิใจมากขึ้น โอเคครับ เรารู้หลักการแล้ว ทีนี้มาลองเอาไปใช้ในชีวิตจริงกัน ตัวอย่างที่ หนึ่ง งานบ้าน ถ้าเราอยากให้แฟนช่วยล้างจาน ถ้าเราพูดว่า ช่วยหน่อยสิ เหนื่อยแล้ว ฟังดูเหมือนคำสั่ง อาจทำให้เขาขัดใจ แต่ถ้าเราพูดว่า ถ้าเธอช่วยเก็บโต๊ะ เราจะได้ไปดูหนังด้วยกันเร็วขึ้น กลายเป็นข้อเสนอที่มีประโยชน์ร่วมกัน ตัวอย่างที่ สอง การชวนไปเที่ยว เราอยากพาคู่รักไปที่ใหม่ๆ ที่ไม่เคยไป เช่นภูเขา ถ้าพูดว่าไปกันเถอะอยากไป อาจถูกปฏิเสธ แต่ถ้าเราใช้ Social Proof ที่นี่คนรีวิวเยอะมาก ทุกคนบอกว่าบรรยากาศโรแมนติกสุดๆ อยากลองกับเธอจัง โอกาสที่จะยอมไปสูงขึ้น ตัวอย่างที่ สาม การเจรจาเรื่องงาน อยากขึ้นเงินเดือน ถ้าเราพูดว่า ผมทำงานหนักขอขึ้นเงินเดือน อาจไม่สำเร็จ แต่ถ้าเราพูดว่า ผมมีผลงานที่ช่วยเพิ่มยอดขายให้บริษัทขึ้น X เปอร์เซ็นต์และผมเชื่อว่าถ้าได้รับการสนับสนุนจะสร้างผลลัพธ์ที่มากกว่านี้ นี่คือการใช้ authority บวก evidence และทำให้เขาเห็นประโยชน์ร่วมกัน ข้อควรระวัง การโน้มน้าวใจต่างจากการบังคับ เพราะถ้าเราบังคับ คนอาจยอมทำแต่จะไม่เต็มใจและในระยะยาวความสัมพันธ์จะพัง แต่ถ้าเราทำให้เขารู้สึกว่าเลือกเอง ความสัมพันธ์จะยิ่งแข็งแรงขึ้น วันนี้เราคุยกันมาเยอะมากนะครับ แต่ผมอยากให้ทุกคนจำเพียง สามถึงสี่ ข้อนี้ไว้ หนึ่ง. ความน่าเชื่อถือทำให้คนไว้ใจในคำพูดของเรา สอง. ความชอบ คนที่เขารู้สึกดีด้วย เขามักยอมฟัง สาม. การตอบแทน ให้ก่อน แล้วเราจะได้รับกลับมา สี่. เสียงส่วนใหญ่ ใช้อิทธิพลของสังคมมาเสริมแรง ประโยคที่ผมอยากจะฝากทิ้งท้ายคือ การโน้มน้าวใจที่ดีที่สุด ไม่ใช่การทำให้ใครยอมจำใจทำแต่คือการทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากทำเพราะมันคือการเลือกของเขาเอง ถ้าเราฝึกใช้ศิลปะการโน้มน้าวใจอย่างจริงใจ ไม่เพียงแต่เราจะสื่อสารได้ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นทั้งในงาน และในชีวิตส่วนตัวด้วยครับ ขอบคุณครับ